หน่วยงานกอรมน นอกจากขอเงินเป็นปกติแต่เวลาชี้แจงเป็นชี้แจงราชการลับยังมีการขอเงินอีกจำนวนสามร้อยหกสิบเอ็ดล้านบาทซึ่งกอรมนแจ้งว่า จะนำไปใช้ทำแพลตฟอร์ม Big Data ถามว่า Big Data แพลตฟอร์ม Big Data จะทำอะไรเขาชี้แจงเองในห้องกรรมาธิการบอกท่านกรรมาธิการครับแพลตฟอร์มนี้ผมจะนำไปทำว่าเป็นข้อมูลถังประชาชนว่าพี่น้องประชาชนคนนี้เลขประชาชนนี้มีปืนกี่กระบอกมีรถกี่คันป้ายทะเบียนอะไรบ้างหรือข้อมูล ดี เอ็น เอ เลยเถิดไปถึงข้อมูลโครงข่ายใบหน้าที่จะเชื่อมกับกล้อง ซี ซี ที วี นี่คือคำชี้แจงของเขาที่เขาขอเงินไปจำนวนสามร้อยหกสิบเอ็ดล้านบาทเขาบอกจะไปทำเอกสารแบบนี้จะไปทำข้อมูลแบบนี้และเชื่อมโยงกันได้ว่าภารกิจที่กำลังจะรับช่วงต่อมานั้นเป็นภารกิจ ไอ โอ ที่จะต้องรู้ข้อมูลของพี่น้องประชาชนทุกคนปีนี้เลยมีความจำเป็นต้องขอเงินอีกสามร้อยหกสิบเอ็ดล้านเพื่อไปเป็นถังข้อมูลว่าจะโจมตีคนนี้เขามีประวัติยังไงมีเอกสารอะไรมีข้อมูลอะไรมีบ้านอยู่ที่ไหนมีรถอยู่ที่ไหน ท่านประธานครับ เล่าอย่างนี้พี่น้องประชาชนบอกเอ้ยยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่มันน่ากลัวยังไง ผมจะยกตัวอย่างให้ดูว่ามันจะน่ากลัวยังไงถ้าเกิด แพลตฟอร์มที่เรียกว่าถังข้อมูล Big Data ของกอรมนสำเร็จมันจะเป็นยังไง ถ้าจำกันได้มันจะมีข้อมูล Watch List ที่ออกมาจากไปความหน่วยงานความมั่นคง ออกมาครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ลับที่สุด รอบนี้น่าจะซวยอีกแล้วนะ ลับที่สุดลำดับที่หกสิบห้าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ มีข้อมูล ให้ติดตามเป็นพิเศษ หน้าต่อไปครับลำดับต่อไป ลำดับที่เจ็ดสิบแปดคุณรังสิมันต์โรม ให้ติดตามเป็นพิเศษ นี่คือหน่วยงานที่ทำกันเรียกได้ว่าติดตามถ้าติดตามการทำงานของตัวแทนพี่น้องประชาชนผมจะไม่ว่าเลยแต่นี่ติดตามกันถึงขนาดนี้มีข้อมูลระบุกันชัดเจนความจริงมีอีกหลายคนผมไม่อยากจะหยิบยกมาแต่ที่ผมยกมาให้ดูตัวอย่างมันคือความเลวร้ายที่กรมน กำลังจะผสมโรงกันกับรัฐบาลที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและรวบรวมข้อมูลทั้งหมดทำองคาพยพที่เรียกว่าปฏิบัติการ ไอ โอ และผมตั้งชื่อรอบนี้ว่าเป็นปฏิบัติการ ไอ โอ กินรวบประเทศเพราะมันรวมถึงข้าราชการพลเรือนที่กำลังจะต้องเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องข้าราชการส่วนกองทัพที่เป็นภารกิจหลักของกองทัพไทยไปแล้ว หน้าต่อไปครับ อ๋อไม่ใช่ พอดีเอกสารมันลับสุดยอดและเพิ่งมาถึง อยู่ในสไลด์เจ้าหน้าที่ฝ่ายโสตขึ้นเลยครับ นี่คือเอกสารที่ขออนุมัติให้หน่วยงานความมั่นคงติดตามการทำงานติดตามการเคลื่อนไหวของนักการเมืองผู้เห็นต่างทางการเมือง ที่เห็นต่างกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีตัวอย่างชัดเจนครับแบ่งงานกันทำชัดเจนกองทัพภาคหนึ่งให้ไปติดตามคุณศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ หน่วยสงครามพิเศษให้คุณให้ไปติดตามคุณประกรณ์อารีกุลให้ไปติดตามคุณสมบัติบุญงามอนงค์ หน่วยประชาคมข่าวให้ติดตามสสวิโรจน์ ลักขณาอดิศรและคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคผมและยังมีหน่วยพิเศษเรียกชกทให้ติดตามสิบสองเป้าหมายมีทั้งนักการเมืองนักกิจกรรมยกตัวอย่างในรายชื่อที่เห็นอยู่นี้มีคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจมีคุณปิยบุตรแสงกนกกุลมีคุณช่อพรรณิกาวานิชมียันพันตำรวจเอกทวีสอดส่องมีแม้กระทั่งนายชินวัตรจันกระจ่างมีและนายสิริภพผู้เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง นี่ให้หน่วยปฏิบัติการพิเศษติดตามกันถึงขนาดนี้แล้วติดตามกันแบบไหน ติดตามกันแบบไหนครับท่านประธานในรายชื่อมีทั้งสีแดงและสีน้ำเงินหมายไว้ชัดเจนสีแดงแจกมาตราหนึ่งหนึ่งสองให้เรียบร้อยแล้วส่วนสีน้ำเงินกำลังจะแจก ในเอกสารชัดเจนแล้วติดตามกันแบบไหนมาดูครับหน้าต่อไปมันมีรายละเอียดชัดว่าติดตามเรื่องอะไรกันบ้าง เปิดหน้าถัดไปครับ มีข้อมูลภาพแต่ละบุคคลมีข้อมูลชื่อที่อยู่สถานะการติดตามในกระดานเห็นเลยครับ มีการพบเห็นที่ไหนครั้งล่าสุดแชร์ location ไว้มีการติดตามทางเทคนิค ช่องนั้นช่องนั้นติดตามทางเทคนิคมีเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวมีมีเบอร์ส่วนตัวกี่เบอร์สำรองกี่เบอร์ถูกหมดฉลาดมาก มีข้อมูลติดตามโซเชียลมีเดียอีกกี่ภาพขึ้นหน่อยครับฝ่ายโสตเมื่อสักครู่ มีข้อมูลการติดตามตลอดทุกอย่างและผมสงสัยอยู่ไอ้ข้อนั้นน่ะข้อที่เป็นรูปเสาสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยบอกว่าติดตามทางเทคนิค แต่มีเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวเรียบร้อยนี่ท่านถึงขั้นดักฟังโทรศัพท์เขาเลยกันเหรอครับ น่าสงสัยมากๆนอกจากนี้ครับไม่ใช่เพียงแต่นักการเมืองหรือนักเคลื่อนไหวทางการเมืองยังมีบุคคลทั่วไปที่ถูกจับตามองโดยฝ่ายความมั่นคง เปิดรูปถัดไปครับ นี่คือคุณพิมพ์การเพิ่งจะเป็นแค่ว่าที่ผู้สมัครสสเขตคลองสามวา นี่ มีการติดตามเรียบร้อยไปลงพื้นที่ที่ไหนมีชื่ออะไรเพจ เฟซบุ๊ก อะไรหน้าตาเป็นยังไงวงไว้เรียบร้อย หน้าต่อไปครับ เรืออากาศโทธนเดชเพ็งสุข ว่าที่ผู้สมัครสส เขตลาดพร้าววังทองหลาง ยังไม่เป็นสสเลย อย่าเพิ่งกลัวยศเพิ่งจะนายร้อยลาออกแล้วด้วย มาช่วยงานพรรคอนาคตใหม่จนมาถึงพรรคก้าวไกลแต่วันนี้ท่านติดตามเขาซะโอ้โหมีข้อมูลชัดเจนบ้านอยู่ที่ไหนแต่ละวันโพสต์เรื่องอะไรบ้างข้างล่างแถบดำๆเขียนว่ามีใครใกล้ชิดชื่ออะไรใกล้ชิดกับใครคนไหนเขียนถึงขนาดนั้นท่านประธานครับ ต่อไปที่น่ากลัวที่สุด คือหน่วยที่เรียกว่าประชาคมข่าวเมื่อสักครู่เนี้ย เขาติดตามสสวิโรจน์ ลักขณาอดิศร มุมบนขวาสุด ไปถ่ายหน้าบ้านพี่วิโรจน์ซะตั้งแต่วันที่แกยังไม่ได้จัดบ้านนี่คือแกโมโหที่สุด แกยังไม่ได้จัดบ้านเลยนะไปถ่ายรูปแกมีครอบครัวแกมีญาติพี่น้องแกมีเฟซบุ๊กแกมีสำเนาเล่มรถของแก นี่คือการทำงานของฝ่ายความมั่นคงเหรอครับ นี่คือการทำงานที่ท่านเรียกว่า หน่วยงานที่จะมาปกป้องประชาชนท่านติดตามตัวแทนประชาชนแบบนี้เหรอครับ เอกสารที่หลุดออกมาก็เพราะคำสั่งที่เลวร้ายที่ท่านทำร้ายพี่น้องประชาชนในห้วงเวลาที่มันลำบากที่สุดมันวิกฤตที่สุดแต่ท่านกลับมาทำเรื่องเหล่านี้ ท่านประธานครับเอาลงได้แล้วครับ อ๋ออีกหน้าหนึ่งหน้าสุดท้าย นอกเหนือ จากนักการเมือง นอกเหนือ จากนักกิจกรรมนักเคลื่อนไหวผู้เห็นต่างทางการเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่ ยกตัวอย่างมาแค่จังหวัดเดียวผมมีครบทุกจังหวัดอยู่ในมือ ใครจะเอามาขอได้ มีเอกสารไปถึงน้องๆเยาวชนคนหนุ่มสาวที่ออกมาแสดงความเห็นออกมาแสดงความคิดผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียมีครบทุกคนมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายใครดูแลที่ไหนใครใกล้ชิดใครใครอยู่กับใครเบอร์โทรอะไร ต้องไปติดตามเขาถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับ แล้วจะไม่ให้ผมกลัว การของบประมาณของพี่น้องประชาชน อีกเกือบ สี่พัน ล้านบาท ที่ไม่บอกไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นเลย ว่าจะเอาไปใช้กับอะไรบ้างอีกเกือบ สี่พัน ล้านบาท ในส่วนงานของกรมน และจะไม่ให้ผมกลัวการของบประมาณอีกสามร้อยหกสิบเอ็ดล้านบาท ที่จะเอาไปทำแพลตฟอร์ม Big Data ถังข้อมูลประชาชนอะไรที่ท่านคิดมาน่ะและท่านตอบในชั้นกรรมาธิการบอกว่าจะได้เป็นข้อมูลของพี่น้องประชาชนทุกคนว่าแต่ละคนมีอะไรที่ไหนยังไงเวลาทำผังส่งนายมันจะได้ครบวงจรกว่านั้นใช่ไหม มันต้องใช้งบประมาณของพี่น้องประชาชนถึงสามร้อยหกสิบเอ็ดบาทเอกสามร้อยหกสิบเอ็ดล้านบาทเลยใช่หรือไม่ ท่านประธานที่เคารพครับ เพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ เมื่อสักครู่ท่านสสวิโรจน์อยู่ข้างหลังสบถเล็กน้อยพอดีวิ่งผ่านหู ท่านประธานครับ และจะไม่ให้ผมบอกว่าปฏิบัติการภารกิจภาคจบภาคนี้ เป็นปฏิบัติการภารกิจ ไอ โอ กินรวบประเทศได้อย่างไรครับ นี่มันมาถึงจุดสุดยอดจุดหักมุมจุดหัวเลี้ยวหัวต่อที่ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นของปฏิบัติการ ไอ โอ ที่กำลังกินรวบประเทศคืบคลานไปยังหน่วยงานต่างๆ และถ้าเราไม่หยุดวันนี้ท่านประธานครับ เราก็ไม่สามารถทำอะไรให้ กับเขาได้อีกแล้ว เพราะมันยิ่งใหญ่ซะเหลือเกิน ผมขอบอกกับเพื่อนสมาชิกในที่แห่งนี้นะครับ ความเลวร้ายความน่ากลัวของปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารที่คอยแต่จะเอื้ออำนวยให้ตัวเอง พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ตัวเองแล้วก็ คอยเคียงคอยด้อยค่าพี่น้องประชาชนนั้น มันเป็นภัยความมั่นคงที่ร้ายแรงที่สุด เพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล วันหนึ่ง หากไม่เข้าตา ไม่เข้าใจ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หรือท่านมีข้อมูลระแคะระคายอะไรบางครั้งท่านก็ใช้ปฏิบัติการเหล่านี้ไปโจมตีพรรคการเมืองของท่านไปโจมตีการทำงานของท่านแล้วบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่เห็น แล้วสุดท้ายก็มาบอกว่าเนี่ย ไปทำให้ดีหน่อยนะพี่น้องประชาชนว่ามาเยอะเลยในกระแสโซเชียลมีเดียไปดูสิเปิดบัญชีมาโอ้โหมีแต่ประชาชนจอมปลอมของท่านมีแต่บัญชีบัญชีชื่อ ไอ โอ ของท่านที่เปิดมาแล้วมีข้อมูลเยอะแยะมากมาย ท่านประธานครับ นี่คือความเลวร้ายที่ผมจะย้ำอีกครั้ง และวันนี้ ภาษีของพี่น้องประชาชน แน่นอนครับถูกใช้ ไป กับการปกป้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและผมรู้ดีครับว่าวันนี้ท่านไม่ได้มาฟังผมผมเลยมีตัวน้อยน่ารัก ที่เป็นตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นอกจากการบริหารราชการของหน่วยงานที่เรียกได้ว่ารัฐซ้อนรัฐภารกิจที่เรียกว่าเลวซ้อนเลวเรายังพบคนซ้อนคนในพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เป็นนายกรัฐมนตรีก็จะมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เป็นกระทรวงรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมในพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เป็นกระทรวงกลาโหมก็ยังมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เป็นผอ.รมน.และยังมีตำแหน่งต่างๆมากมายอยู่ในนี้อีกเยอะแยะมากมายที่เราต้องระมัดระวังคนเหล่านี้ ท่านประธานครับ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทั้งสามคนนี้ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายกับการอยู่รอดของพี่น้องประชาชน ในสถานการณ์วิกฤตคับขันขนาดนี้ ขอให้พี่น้องประชาชนและเพื่อนสมาชิกที่เป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนช่วยกันครับหยุดยั้งภารกิจครั้งนี้เสียที ท่านประธานครับทั้งหมดที่ผมกล่าวมานั้น เป็นการแสดงให้เห็นว่าเราไม่สามารถไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เป็นผอรมนซึ่งเป็นบุคคลไร้ภูมิปัญญาไร้ความรู้ไร้จิตสำนึกรับผิดชอบไร้คุณธรรมจริยธรรมไร้ความสามารถและการเป็นผู้นำประเทศทำให้การบริหารราชการแผ่นดินบกพร่องเสียหายเลวร้ายในทุกๆด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามที่บ้านเมืองวิกฤตถึงขีดสุดต้องการผู้นำที่ผ่าทางตันประเทศสามารถพาชีวิตผู้คนและพี่น้องประชาชนผ่านห้วงเวลาแห่งความเป็นความตายนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับรวมศูนย์อำนาจรวบอำนาจและใช้อำนาจเบ็ดเสร็จในฐานะนายกรัฐมนตรีและฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและในฐานะอื่นๆที่ควบคุมอำนาจให้พี่น้องประชาชน แต่กลับไม่มีปัญญาหาหมอหาเตียงหายาหาวัคซีนให้พี่น้องประชาชนแต่กลับเอาเวลาทั้งหมดทรัพยากรที่มีงบประมาณของประเทศที่มีสร้างภารกิจปฏิบัติการ ไอ โอ กินรวบประเทศสร้างความแตกแยกของสังคมทำให้ ความเสื่อมทรามเกิดขึ้นในสังคมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังคงมีพฤติการฉ้อฉลทุจริตต่อหน้าที่จงใจใช้อำนาจขัดรัฐธรรมนูญขัดกฎหมายและใช้เงินงบประมาณไปกับการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์และจัดการปฏิบัติการ ไอ โอ ซึ่งประเทศซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารู้ดีว่าวันนี้ประเทศอยู่ในภาวะของสงครามเชื้อโรคไม่ใช่สงครามแห่งการสู้รบแต่กลับใช้งบประมาณกำลังคนไปในทิศทางที่จะเป็นปฏิปักษ์กับพี่น้องประชาชนและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังคงแสวงหาผลประโยชน์บนความเดือดร้อนของประชาชนเอื้อผลประโยชน์ให้ตนเองและพวกพ้องยึดถือประโยชน์ของประชาชน ยึดถือประโยชน์ของตัวเองมากกว่าประชาชนเป็นที่ตั้งใจดำทรยศความไว้วางใจของพี่น้องประชาชนไม่เห็นความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนและจากที่กล่าวมาแล้วว่าเป็นคนที่โอหังเสพติดการใช้อำนาจจนอยู่ในภาวะของคนโอหังคลั่งอำนาจไม่อยู่ในฐานะที่จะเป็นผู้นำประเทศได้อีกต่อไป และหากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบริหารราชการแผ่นดินต่อไปจะทำให้บ้านเมืองไร้ความสงบสุขอันซึ่งมาอันได้มาซึ่งความหายนะของประเทศชาติอย่างแท้จริงและกับคำกล่าวที่ว่าผู้นำโง่ เราจะตายกันหมด แต่ผู้นำที่ไร้จิตสำนึก วันนี้จะทำให้ประเทศชาติล่มจมท่านประธานครับทั้งหมดผมอยากจะบอกกับเพื่อนสมาชิกว่าผมและพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน วันนี้ไม่อาจไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ และ ในสภาแห่งทรงเกียรติแห่งนี้ผมขอให้มีการลงมติไม่ไว้วางใจไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสมาชิกพรรคฝ่ายค้านเพื่อนสมาชิกพรรคฝ่ายรัฐบาลต้องลงมติครั้งสำคัญกลางสภาทรงเกียรติแห่งนี้ หาทางออกและหาอนาคตให้พี่น้องคนไทยทั้งชาติถ้าไม่เห็นแก่ประชาชนก็โปรดเห็นแก่ดวงวิญญาณหมื่นกว่าชีวิตที่ต้องสูญเสียไปในสงครามเชื้อโรคและวันนี้เราจะต้องมาถอดถอนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผ่าทางตันประเทศหรือระบอบปรสิตครั้งนี้ไปด้วยกันครับขอบคุณครับ